สวัสดีค่ะ มาฟังข่าวกีฬาและผลฟุตบอลประจำวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กันนะคะ ช่วงนี้มีรายการที่น่าสนใจก็คือแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลก คู่แรกเชลซีจากอังกฤษชนะ แอล เอ เอฟ ซี จากสหรัฐ สองต่อ ศูนย์ โบคาจูเนียร์เสมอ เบนฟิกา สองต่อ สอง คู่นี้เดือดมีใบแดงทั้งสองฝั่งคะฟลาเมงโกจากอาร์เจนตินาชนะเอสปรองจากตุนิเซีย สองต่อ ศูนย์ อัปเดตตารางคะแนนกลุ่ม A อัลอาลีจากอียิปต์แข่งหนึ่งมีหนึ่งแต้ม ประตู แข่งหนึ่งมีหนึ่งแต้มพาลไมรัสจากบราซิลแข่งหนึ่งมีหนึ่งแต้ม อินเตอร์ไมอามี่จากสหรัฐแข่งหนึ่งมีหนึ่งแต้ม กลุ่ม B เปแอสเชจากฝรั่งเศสแข่งหนึ่งมีสามแต้ม โบตาโฟโกจากบราซิลแข่งหนึ่งมีสามแต้มซีแอตเทิลซาวเดอร์สจากสหรัฐแข่งหนึ่งมีศูนย์แต้มแอตเลติโกมาดริดจากสเปนแข่งหนึ่งมีศูนย์แต้ม กลุ่ม C บาเยิร์นมิวนิกจากเยแอสมันนีแข่งหนึ่งมีสามแต้ม เบนฟิก้าจากโปรตุเกสแข่งหนึ่งมีหนึ่งแต้ม โบคาจูเนียสจากอาร์เจนตินาแข่งหนึ่งมีหนึ่งแต้ม ออกแลนด์ซิตี้จากนิวซีแลนด์แข่งหนึ่งมีศูนย์แต้ม กลุ่ม C ฟลาเมงโกจากบราซิลแข่งหนึ่งมีสามแต้ม เชลซีจากอังกฤษแข่งหนึ่งมีสามแต้ม แอล เอ เอฟ ซี จากสหรัฐแข่งหนึ่งมีศูนย์แต้ม เอสปรานจากตูนิเซียแข่งหนึ่งมีศูนย์แต้ม เหลือกลุ่ม E F G H ที่ยังไม่แข่งนะคะ